พญานาคประจำตัวของคนเกิดทั้ง 7 วัน มีที่ไหนกันบ้าง อยู่ที่ไหนไปฟังกันเลยค่ะ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันจันทร์ คือพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช ณ แก่งกระเบา ตำบลโป่งขาม อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร พญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช ลำตัวสีขาวหมอก สง่างาม โดดเด่น ดูอบอุ่น มีอุปนิสัยตรงไปตรงมา ดูภายนอกมองว่าดุร้าย แท้จริงแล้วใจดี ชื่อองค์พญานาคราชซึ่งหมายถึง พญานาคผู้นำความเป็นสิริมงคลและความรุ่งโรจน์มาสู่จังหวัดมุกดาหาร ผู้ใดที่มากราบไหว้สักการะและได้ลอดท้องพญานาคจะมีความสุขสมหวังดังคำอธิษฐาน พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอังคาร คือพญาสุวรรณนาคราช วัดศรีพันต้น ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน พญาสุวรรณนาคราช เป็นผู้ยิ่งใหญ่แห่งสุวรรณภูมิ เป็นเจ้าบาดาลสีทอง ผู้ดุร้าย ดื้อรั้น จนต้องพึ่งบารมีพุทธองค์มาสยบ เวลาเลื้อยผ่านที่ใด เกล็ดทองตกลงมาตรงไหน ชาวบ้านต้องสร้างเทวาลัยบูชา มิฉะนั้น สุวรรณนาคจะทำให้เมืองนั้นล่มจม ชาวเมืองเกรงกลัวสุวรรณนาคมาก จนเคยไปร้องเรียนกับพระอิศวรมาแล้ว เป็นเหตุให้พระอิศวรกับพญาสุวรรณนาคสู้กัน พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางวัน คือพญาศรีสุทโธนาคราช วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ในปัจจุบันชาวบ้านเชื่อว่าดงคำชะโนดเป็นที่อาศัยของพญานาค และเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะเข้าไปมีข้อห้ามเช่น ห้ามใส่รองเท้า สวมหมวก แว่นตา และร่ม และที่สำคัญห้ามเก็บผลหรือส่วนใดๆของต้นชะโนดกลับมา ได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากใครไม่ทำตาม หรือลบหลู่จะมีอันเป็นไป บางรายก็กลับมาไม่ถึงบ้าน พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพุธกลางคืน คือพญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราช วัดพระพุทธบาทภูมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร ผู้ที่มาสักการะขอพรองค์พญานาค ด้วยการตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเดินลอดท้องพญานาคทั้ง 7 ช่อง ที่มีความหมายมงคลต่างๆ จากนั้นนำดอกไม้ธูปเทียนไปบูชา และนำผ้าแดงที่เขียนชื่อตัวเองไปผูกไว้ที่ต้นไม้รอบๆพญานาค เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง และเพื่อหน้าที่การงานและชีวิตที่รุ่งเรืองด้วย พญานาคประจำตัวคนเกิดวันพฤหัสบดี คือพญาศรีสัตนคราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม พญาศรีสัตนคราชมีความดุ ง่า เพราะมีเจ็ดเศียร ลำตัวเดียว ถือได้ว่าเป็นตระกูลพญานาคที่สืบสายพันธุ์มาแต่ครั้งพุทธกาล มีความใกล้ชิดพระพุทธองค์ และพระพุทธศาสนา จนอาจถือว่าเป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ซึ่งต่างร่ำลือว่าหากใครมาขอพร หรือบนบานองค์พญาศรีสัตนคราช อาจสัมฤทธิ์ผล เพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก พญานาคประจำตัวคนเกิดวันศุกร์คือ พญาธนมูลนาคราช วัดป่าปากโดม ตำบลโพไซ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี หากพูดถึงพญานาคราชผู้เป็นใหญ่ทางภาคอีสานตอนล่าง ต้องเป็นพญานาคองค์นี้ ผู้เปี่ยมบารมี และตบะญาณแก่กล้า ผู้ปกครองวังบาดาลแถบแม่น้ำมูลทั้งหมด ท่านถูกขนานนามว่าเป็นพญานาคปล้นทรัพย์ เพราะท่านสามารถประทานทรัพย์ โชคลาภให้แก่ผู้มาขออย่างมากมาย หากใครได้มาสักการะขอพรองค์ปู่ธนมูล จะสัมผัสได้ถึงพลังแห่งความเร้นลับและศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก จนขนลุกไปทั่วกาย เพราะบารมีขององค์ปู่แผ่ปกคลุมไปทั่ววัด พญานาคประจำตัวคนเกิดวันเสาร์คือ พญามุจลินนาคราช วัดพระธาตุบางพวน ตำบลพระธาตุบางพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย เมื่อครั้งได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าบรรจุไว้ในองค์พระธาตุ ได้เกิดปรากฏการณ์ประหลาด มีสายน้ำพวยพุ่งออกมาจากพื้นดิน พระมหาเทพหลวง และพระมหาเทพพล พระภิกษุที่ดูแลองค์พระธาตุ ได้สังเกตเห็นว่ามีสายน้ำพุ่งขึ้นมาตลอดเวลาจากปล่องภูพญานาคที่เฝ้ารักษาพระธาตุบางพวน จึงได้เชิญชวนญาติโยมขุดสระรองรับน้ำเอาไว้ และสร้างรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรไว้กลางสระแห่งนี้ อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้จะดลบันดาลให้เกิดสิริมงคลในชีวิตแก่ตัวผู้บูชาค่ะ พญานาคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์คือ พญาอนันตนาคราช วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว ได้มีศิษย์จากคณะประเทศลาว ได้นำลูกแก้วพญานาคมาถวายหลวงพ่อคูณ และหลวงพ่อคูณได้ยืนอยู่บริเวณริมบึงน้ำ 30 ไร่ ณ ตรงนี้ แล้วกำกับให้ลูกศิษย์ใช้หนังสติ๊กยิงลูกแก้วพญานาคที่ได้มา ไปในบึงในทิศทางที่ต่างกัน โดยเฉพาะบริเวณที่ตั้งวิหารเทพวิทยาคม ได้ยิงไปหลายสิบลูก รวมทั้งสิ้น7สี เกิดนิมิตพญานาค ราชเจ็ดเศียร รักษาวิหารเทพวิทยาคม ผู้ใดที่ได้กราบไหว้บูชาจะเป็นผู้ที่โชคดี มีความสุขความเจริญตลอดไป ปรารถนาสิ่งใดจะได้ตามประสงค์ทุกประการ บรรดาทุกข์ โศก โรค ภัย หรือถูกกล่าวร้ายจะถูกปัดเป่าให้ผ่านพ้นไป ใครเกิดวันไหน ลองไปไหว้พญานาคตามวันเกิดของตัวเองกันดูนะคะ ถ้าอยู่ในประเทศไทย แนะนำว่าให้รีบไปสักการะกันเลยค่ะ ส่วนใครที่อยู่ไกลหรือไม่สะดวก แนะนำว่าให้บูชาท่านตามกำลังทรัพย์ของตนนะคะ ไม่ให้ลำบากเดือดร้อนเกินตัว โดยวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือ การสวดมนต์ภาวนา รักษาศีล หมั่นทำบุญ ให้ทานแก่คนยากไร้ และอุทิศบุญกุศลแด่พญานาค หากทำได้ตามนี้ รับรองว่าจะช่วยเสริมชีวิตของคุณให้ปังทั้งการงานและการเงิน โชคลาภ ชื่อเสียง และอำนาจบารมีแน่นอนค่ะ ขอบ